สบายดีป่าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอน พบเพาะกับช่องน้องอรคือเก่าป่าลุง มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮากำลังสิเตรียมเครื่อง
น้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นขนมจีนป่าลุงเอา ไก่เฮ็ดป่าลุงมื้อนี้บ่ได้เอาปลาเนื่องจากว่าปลาตึกบ่ได้ป่าลุงเอ้ย <laughs> ก็เลยบ่ได้ปลา
ได้ไม่แต่ของไก่
ที่แรกว่าสิไปซื้อปลานิลมาแหละบัดนี้ ในห้างเขาเจ้ามันเบิดปะลุงเอ้ยในบ้านนี่บัดมันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้ออกไปซื้ออยู่ปากซองเพราะมันค่ำแล้วก็เลย เอาไก่น้อยเฮ็ดปะลุง นี่ ไก่เฮาก็ต้มสุกแล้วปะลุง นี่ ไก่น้อยปะลุงเพราะว่าข้าวปุ้นเฮา ห้าโลก็เลยบ่เฮ็ดหลายปะลุงเอ้ย อันนี้เป็นกระเทียมกับบักพริกแห้ง
ยัง ยัง
นี่ แม่มีเอิ้นถามว่าถ้าพ่อเขาเมื่อบ้านแล้วบ่บ่แม่ เพราะว่าสุถ้าพ่อสิเมื่อยามอยู่บ้านปะลุงเอ้ยเพราะว่ามื้อแลงเขาเจ้างาน มื้ออื่นนี่มีมื้อบุญนี่มีหมอลำเรื่องปะลุงเอ้ยเพราะว่า งานคนละเทื่อ
เลือกระวงพี่น้องเอ้ย
ทางลำวงบ่มื้ออื่นก็
เด้อไปเบิ่งเบิ่งต้องเรื่องเด้อมื้ออื่นเด้อ
แม่น หมักเผ็ดแห้งปะลุงเอ้ย เป็นกระเทียมอันนี้ก็สิเป็น ไก่ปะลุงเอ้ย ไก่ฮะก็ต้มสุกไก่ก็ ฮ้อนแห้งปะลุงเอ้ยเหือแตกเหือแตนตอนนี้ก็ เพราะว่าอบอยู่ ขี้ตะไคร้พี่
ยังบ่ได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
อาบน้ำกูยังบ่แล้ว
ตอนนี้กำลังปาดกะทิ มื้อ สิขัวน้ำ หน้าข้าวปุ้นปะลุง
น้ำหนามัน
ไก่แล้วแล้วก็ตำผักเทียม หมักใส่บักพริกตอนตำผักเทียมเราบ่ได้ใส่ตำปะลุงเอ้ย อันนี้สิขัวน้ำหนามันปะลุงแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อน้ำหนามาใส่ขัวเอาอันนี้เลย ปกตินี่เพิ่นก็สิใส่น้ำหนาตัวที่เขาเจ้าขายในปากซองน่ะปะลุงแดงๆแต่ว่าเราบ่ได้ออกปากซอง ก็เลยบ่ได้ได้น้ำหนา อันนี้ก็สิน้ำข้าวปุ้นเราก็สิประมาณนี้แหละปะลุงใส่กระดูกไก่ลงไปแล้ว ประมาณนี้ปะลุงเอ้ย กะทิที่เหลือนี่ก็สิใส่น้ำอันนี้ใส่อันนี้ด้วยเนาะแม่ ถอกกะทิลงปะลุงอือ เฮาก็บ่เคยเฮ็ดดอกปะลุงเอ้ย บ่ได้เชี่ยวชาญ ปรุงตามใจชอบตามใจมักไปเลย ส่วนตัวเฮานี่มักหวานปะลุงเอ้ย กะทิกล่องใหญ่กล่องหนึ่ง เสียดายแต่ บ่มีปลานิลใส่ปะลุงเอ้ย อืม น้ำจนน้ำกะทิ อืมปลาลุงกำลังโพด ขัวเนื้อข้าวปุ้น อ้าวบ่แม่นยังก็แม่นเขาเอิ้นยังก็แม่ นี่นะ
น้ำหนา
น้ำหนาข้าวปุ้น
หัวน้ำหนามัน
แต่ว่าบ่ได้ซื้อน้ำหนาตัวแดงๆมันมาใส่ไปเลยเพราะว่าเราบ่ได้ออกปากซอง ก็เลยเอาแบบนี้ไปเลยสีมันก็สิบ่แดงปานใดไปเลย เพราะว่าน้ำหนาอันนี้มีขายตั้งแต่อยู่ตลาด หอมห่อยๆไปเลย เสียดายข้าวปุ้นบ่มามื้อนี้ไปลงมื้ออื่นเช้าข้าวปุ้นเขาจะเอามาส่ง อื่นประมาณตอนเช้าเพราะว่าเขาเขาเจ้าสิมาส่งมื้อนี้ก็ย้านมันบูดนะปะลุงเพราะว่าฮอดมื้ออื่น เพิ่นก็เลยสิส่งมื้ออื่นไปเลย อืม
เห็ดน้ำมันขาด
เฮ็ดน้ำมันไว้ท่ามื้ออื่นก็บ่ได้ยากเฮ็ดปะลุงเอ้ยมีแต่ อุ่นให้มันร้อนแล้วก็กินไปเลยเส้นมันมากอะ เส้นข้าวปุ้นมาแล้วก็กินเลย หอมห่อยๆไปเลย เครื่องเฮาก็มีหัวข่าหัวข่าก็แก่ปะลุงเอ้ย แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ลูกซีนโลหนึ่งปะลุงเอ้ย เสียดายบ่มีงบซื้อตีนไก่ปะลุงเอ้ยก็เลยได้เอาแต่ลูกซีนมาใส่ ก็พอ ลูกซีนลูกซีนเนื้อปะลุงเอ้ย ลูกซีนป้าหาซื้อลูกซีนป้าแถวบ้านน่ะบ่มีจักร้านเลยปะลุงเอ้ยก็เลยเอาลูกซีนอันนี้มาใส่
หอมกระเทียมหน่อยเนี่ย
แม่น
เทียมใหญ่หอม
น้ำหนาเฮาก็กำลังหอมห่อยๆไปลงเลยโอ้ โหดดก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 เรียบร้อย เตรียม ใกล้สิแล้วเลยแหละปะลุงเอ้ย สูตรตามใจผู้เฮ็ด แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงเอาปะลุง หอมแห้งเลยปะลุงเอ้ย ก็แม่นมีเส้นมันนี่คือสิแม่นเฮ็ดแล้วแล้วกินเลยเลยนะ เสียดายบ่มีเส้น ของโปรดเลยเลยขนมจีน ปกติบุญแต่ละเทื่อปะลุงบ่เคยกินข้าวดอกกินตั้งแต่ ข้าวปุ้น กินอยู่เบิดมื้อข้าวปุ้น ข้าวน่ะบ่ได้ตกท้องจักเม็ดไปเลย สุกแล้วปะลุงอันนี้สุกแล้วเพราะว่าคั่วแล้วแล้วปะลุง ตักลงหม้ออันนี้เลย
หมอไปหน่อยเลย
หนาน้ำหนามันอาจสิบ่แดงปะลุงเพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำหนามันเนาะ ก็สิสีจางๆแหน่ เอาให้เบิดเอาให้เรียบ หัวขาเฮาก็สิลงแล้วปะลุงใส่ใส่น้อยครึ่งหนึ่งก็พอ แม่น บ่มีอันน่ะใส่เนาะอิหยังก็แม่ แบบคืออยู่ไทยเห็นเขาเจ้าเห็นแบบใส่คลื่นสายอิหยังคือคลื่นสาย
ชิว
ใบมะขูดเฮาปะลุงเอ้ยอืม บ่มันสิบ่แดงปะลุงเอ้ย เพราะมันสิประมาณนี้เพราะเฮาบ่ได้ใส่น้ำหนาเนาะ
โลกใส่ได้ก็คิ้ว
แม่นบางคนก็มักบางคนก็คิ้ว
ไปได้ก็ใส่บ่
ลูกชิ้นเฮานี่ใกล้สิปรุงจังใส่เพราะว่าย้านมันเปื่อยแห้งเลย อืม ตอนมีฮอดกระดูกไว้แห้งอีพร้อมพุ อืม ข้างขึ้นหม้อโพดไปแล้วปะลุงบัดนี้จังสิปรุงบ่แม่ ถ้าแม่เป็นคนเฮ็ดมื้อนี้ปะลุงเอ้ย
เหมาะบุญเอา ปลาแดก
อืม กำลังลวกปลาแดกใส่ปะลุงเอ้ย เบิ่งสีก็ สิออกเหลืองๆแหน่ปะลุงเอ้ย
สีไปอยากแดงมาได้
แม่นเพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำหนามันปะลุงเอ้ยส่ำนี้แหละ ใส่น้ำตาลลงไปนำอีกปะลุง
เสร็จนัว
พอแล้วพอแล้ว
สิหวานเนาะ
ใส่ก่อนน้ำแล้วก็มีเลย อืมปะลุง โอ้ สังเกต
นัว
หม้อหนึ่งบักใหญ่ นัวลงไป
นัวลงบ่
ผงวิเศษ โคโลโคลอนไปเลยใส่เยอะๆ อืม
ใส่เยอะๆ
อืม เบิดเลย ถอกลงนี่บัดเดียวเลยอืม อืม
ที่เบิดทงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นนวล
<laughs> พอดีเบิดทงหนึ่ง <laughs> ทงบ่เต็มเด้
สังคมพ้นอันพ้นน้องอ้อนจิหล่นเหรอ
อืม หน่อยหลายคนอยู่ได้สิหล่นนี่ กินนำกันเด้ น้ำใส อืม
จิ้ม
โอ้ ซีหมดเลย เสียงซีมก็แซ่บ แซ่บอยู่ไหม ซีมเบิ่งบ่อยากพอปลาแดกปานใดปะลุงเอ้ย ก็เลยตื่มปลาแดกลงไปอีก หมอยังบ่ทันได้อยากพดปานใดปะลุงเอ้ย มาเลยแต่วัดนะ
ฮะ
มาเลยแต่วัดนะ
ไป บ่ได้ไปจ้ะ ไปแต่
สีนเฮาก็โลหนึ่งปะลุงเอ้ย หรือว่าจะไว้ใส่มื้ออื่นบ่แม่ มื้ออื่นอุ่นเอาแล้วก็
เดี๋ยวแต่เอาแม่
เฮาก็ใส่เลยมันจังแบบมันจังบ่ผุเด้เฮาใส่เฮาใส่ก่อนอย่ามันผุ มื้ออื่นเฮาเอาออกมาอุ่นเฮาก็
ใส่ถุงย่างมาด้วยใส่ตู้เย็นใส่ตู้ซ้ำ
เอาอัน จังเอาลูกชิ้นใส่เนาะมันจังบ่ผุเด้
เป็นหยังสิบ่ถูก
ลูกชิ้นเฮาก็โลหนึ่งปะลุงว่าสิเอาไว้ใส่มื้ออื่นปะลุงแบบว่าลูกชิ้นเนื้อแบบมันลูกชิ้นแบบนี้มันบ่คือลูกชิ้นปลาปะลุงย้านมันผุมันเปื่อยโพดแล้วมันก็บ่เป็นตากินปะลุงลูกชิ้น
เอาอันนั้น
บ่ได้ใส่น้ำ
รอให้หมอพดแล้วก็ป้งบาดนี้ปะลุงลูกชิ้นเฮาก็สิเก็บไว้ใส่มื้ออื่นเช้าเพราะว่าย้านมันผุย้านมันบ่เป็นตากินปะลุงเอ้ย มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ามารับดูรับชมนำกันเด้อปะลุงแล้วก็มื้ออื่นอย่าลืมเด้อปะลุงมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อปะลุงเพราะว่ามื้ออื่นบุญบ้านมีหมอลำเรื่องก็ระวงนำปะลุงเอ้ย เพิ่นลงมาเพิ่นหากะจ้างลำเรื่องมาปีแรกบ่แม่
ที่ที่แรก
ปีแรกเลยปะลุงเอ้ยเพิ่นจ้างลำเรื่องมา
สองเถื่อ
เคยมาเบิ่งจักเถื่อ
แม่นเพราะ บ้านเฮาบ่เคยจ้างลำเรื่องมาจักเทื่อ
เคยเคยในเฮียนนะ
ว่าบุญนี่ได้ อือฮึ โอ้รอให้หมอพดปะลุงเอ้ย ลาไว้ส่ำนี้แหละปะลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ปะลุง สบายดี